บอกรักออนทัวร์ครับ ตอนนี้เราอยู่เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ฝนตกทั่วไทยครับ ฝนตกทั่วไทย ครับผม
จ้ามาจ้า
<laughs> ครับผม
ขายจ้ะขาย
นึกว่าเจ๊หยุดนะเนี่ย
โอ้ยจ้า
<laughs> โอ้โหมี มีน้ำรินด้วย
รวมแล้วเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมันหยุดก็ได้ ห้าสิบบาทค่ะ ปลาทอดนะคะ
โอ้ยังน้ำเนาะป่าเนาะ <laughs> ฝนตกทั่วไทย โอ้รายการวะ <laughs> โอ้โห เจ๊ก็ ลุยเหมือนกันเนาะ น้ำเต็มขาเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้ พี่สมพี่สมคิดพี่สมพงษ์ไปไหน โอ้ยังไม่มานะ คนสู่ชีวิต <laughs> โอ้โห
จะเด่นผมเจ๊
<laughs> ไกล <laughs> เอาสู่สู่ต่อไปสู่ชีวิตต่อไป คนเฮา <laughs> เปียกมาตอดฮะ
ความลูกหมาผมน้ำ
แม่นบ่ครับ <laughs> โอ้โห
เอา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 
เนาะ เอาสู่ไปสู่ไปโอ้ ไก่ย่างสายฝน ไก่ย่างสายฝนเนาะพี่ไก่ <laughs> น้ำมันก็สิยศใส่
น้ำกับรถไป
โอ้สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลยนี่ได้
เอ้ยไม่จะมาขาย
<laughs> เอ้ยคักคัก ฝนตกทั่วไทยนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการตกทั้งคืนนะครับผม เป็นช่วงเวลา พนักงาน ออกไปทำงานนะครับ ช่วงนี้ อันนี้เขาอันนี้เขาเอื้นคนอ่าคนซื่อตรงต่อหน้าที่นี่ แม้นฝนจะตกสำไหนก็ยา
อย่าว่า
ฮะ
อย่าว่า
มาซื้อขายตลอดโบเกียว ตกโบตกคนแบบนี้โอ้สุดยอดฮะ
คนแบบนี้คนที่ตาย คนที่ตาย คนคนสู่ชีวิต
ลูกค้ากันโอ้ยพึ่งพอใจคนแบบนี้ สุดยอด บอทิมลูกค้าฮะ
จังได๋ หัวหน้าคนผมบ่มาเขาเจ้ากินหยังหรอก
แม่
ถ้าปานนี่คนถูกว่าท่านก็ยังด่าอยู่
บอทิมลูกค้าบอ ทิมหน้าที่โอ้สุดยอดฮะ
ถ้าปานเนี่ยเขาก็ยังด่าอยู่เด้อ ถูกว่าท่านเพิ่น
อืม
จะให้เขาจะให้เขาคนเลยมันไปนะ
สู้ไว้สู้ต่อไป <laughs> พ่อค้าสู้ชีวิต <laughs> พ่อค้าไก่นะครับ เหมาหมดเลยเจ๊ลองดาวเหมาหมดเลย เพราะว่าฝนฝนตกเด้ เดี๋ยวไหนป๋า <laughs> คุณน่ะ
เจ้าเจ้าข้าวเออลงไปเลย
เต็มขา <laughs>
นี่แม่ว่าประกาศ
อ๋อโทษ เต็มล้อรถ
อันนี้ขายท่ามกลางน้ำท่วม
ครับ <laughs>
ตาว่า
โอ้โห
ปล่อยจะไปอยู่ไปกันเนาะ
ท่ามกลางสายฝน
ไม่อย่างเลย
<laughs> อ๋อ นึกว่าเจ๊ไม่มาแล้วเนี่ย ปกติ
มากับกับ
ฮะ
ตรงนี้
น่าจะไม่มาวันนี้นะ
หยุดหยุดกันตุก
<laughs> โอ
ยาว ไป้กันตรงไปบ้าน
ครับผม <laughs> ไม่มีไม่มีปลาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ครับผม
ช่วงนี้ปลาน้อย
อ๋อ เดี๋ยวซื้อผัดกะเพรานะครับ ใส่ถุงครับผม
ไข่เจียวสองฟอง
โอ้
ทุกอย่างนะคะ รอสักครู่นะคะ